Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua อีกแล้วครับ วันนี้ยังอยู่กับ Arena กันต่อนะ ก็ตอนนี้ยังอยู่ rank 3,600อยู่นะครับ ก็มาขำๆนะฮะ วันนี้จะพาไปหลับกันนะครับ <laughs> มาดูกันนะครับ ทีมที่เล่นวันนี้นะครับ จะเป็นลูดี้เกริดัสแล้วก็อีวานนะครับ เป็นตัวถึกๆนะ แล้วก็ buff ถึกเข้าไปนะครับ อีวานมายกโล่นะครับ เพิ่มเลือดเทียมเข้าไปแก้สถานะ ฮายองนะครับ มา heal มาลด damage นะครับ คารินมา heal มาชุบนะครับ อีวานเอ้ยลูดี้เพิ่มพลังป้องกันนะครับลดพลังโจมตีกายภาพนะครับ อะไรประมาณนี้นะ item ผมใส่เอาอึดที่สุดเท่าจะทำได้แล้วก็ใส่พวกบล็อกลดบล็อก damage แล้วก็ใส่เกราะบล็อกเข้าไปเพิ่มนะครับ เน้นบล็อกให้สุดไปเลยนะฮะอะไรแบบนี้นะครับ เกลิดัสจะเป็นแหวน fix damage นะครับแล้วก็ใส่บล็อกเหมือนกันหมดนะครับอีวานก็เหมือนกันนะครับ เน้นบล็อกนะแต่อีวานจะใส่เป็นเพิ่ม heal นะครับ แล้วก็แหวน heal เกราะเลือดนะครับ เนื่องจากว่าเกราะบล็อกผมมีแค่4ชุดนะครับ ก็เลยใส่เกราะเลือดแทนนะสำหรับอีวานนะครับ ฮายองก็อาจจะเป็นเพิ่ม heal กับลด cooldown นะครับ ไม่เล่นเกต Awake นะครับ เพราะว่าskill Awake เนี่ยบอกว่าเพิ่มพลังป้องกัน แต่ว่ามันทับกับลูดี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยปล่อยมันเต็มเองนะครับ แล้วก็คารินก็จะเป็นบล็อกกับลด cooldown นั่นเองนะครับ เป็นอำพราง2ตัวนะแถวหลัง passive เอาถึกนะครับ เอาเป็นเพิ่มโจมเวทนะครับ เพิ่ม heal แล้วก็เพิ่มบล็อกนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นลูนะครับ เพิ่มบล็อกแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบล็อกนั่นเองนะครับ ก็มาลงขำๆนะครับ น่าจะลงแค่ตา2ตาเท่านั้นแหละนะฮะ เพราะว่ามันนานมากนะครับ แล้วก็ผมแอบเห็น Sudden Death แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าในคลิปนี้จะได้อัด Sudden Death ให้เพื่อนๆดูหรือเปล่านะครับ มารอดูกันฮะขำๆนะครับ ว่าเราจะถึกแค่ไหนนะฮะ อย่าลืมว่าตรงนี้ผมอยู่ใน rank 3,600นะครับ อีกฝ่ายจากของไม่สุดเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมเนี่ยของสุดมาก ถ้าเกิดทีมผมโดนตบตายหมดเนี่ย แสดงว่า ไม่ไหวแล้วนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเกิดพอแบบชนะแบบยืนอยู่ได้ครบทีมอะไรอย่างนี้นะ แสดงว่าพอใช้ได้นะเล่นขำๆได้นะครับ โอเคลินเวฟมา1เป้านะครับ เบาหวิวฮะ คันๆครับ <laughs> แล้วก็โอ้ย skill นี้นะครับ ตีธาตุดินแรงขึ้นจะตีลูดี้กับเข้าหรือเปล่านะ โดนไปเบาๆครับ 20,000 นะครับ ถึกมากฮะ นี่ผมอุตส่าห์ไปรีลูกไฟมาเลยเนี่ย เพิ่มพลังป้องกันนะครับ เพื่อมาอัดคลิปเลยนะครับ ว่าไปนั่น จริงๆผมจะเตรียมทำทีเวทแหละนะครับ ก็เลยไปรีลูกไฟมาเป็น เพิ่มพลังป้องกันนะครับ จะเล่นแบบเล่แบบจริงจังแล้วทีนี้นะ น่าจะนะครับ <laughs> Awake ลินมาเร็วมากครับ โอ้ยโดนไปหนักอยู่แต่ว่ายังรับไหวนะครับ เกริดันลดพลังโจมตีไปก่อนนะครับ3เป้านะครับทีมเราจะได้ถึกขึ้นนะ โอเค
รับไปซะ พลังแห่ง
มันต้องมีคงไม่ได้พากอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ผมเล่นไปจนถึงประมาณ2นาทีนะครับ แล้วก็ชนะอะไรแบบเนี้ยนะ มาดูกันว่ามันจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า ระบบ Sudden Death เนี่ยทำงานตอน2นาทีนะครับ ผมได้เห็น Sudden Death แล้ว แต่ว่า
ประโลมแห่งแสง
damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เยอะอยู่นะ
เพื่อทุกคน
โอเค โอเค เจอเดลโลนเหรอเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเราก็ลดพลังโจมตีไปนะครับ เรื่อยๆฮะเราค่อยๆลดพลังโจมตีเขาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รับ damage แล้วค่อยๆ heal ไปเรื่อยๆนะ ตายก็ชุบเอานะครับ เลขขาวฮะเพราะว่าเราบล็อกเราค่อนข้างสูงนะ อันนี้จิตวิญญาณขั้นเท่าไหร่วะขั้น6เต็มนะครับขั้น7เนี่ยเพิ่งมีแค่เลเวล1นะมีบล็อก 3% มานะครับมาช่วยก็ใครที่มีบล็อกถึงขั้น5แล้วเนี่ยจะโกงมากเลยผมเห็น top เล่นแล้วแบบไม่อยากจะเล่นเลย คือมันบล็อกกันรัวๆเลยนะ อุตส่าห์แอบเริ่มหนีจาก loop บล็อกมาได้นะมาเจออีกแล้วนะฮะ <laughs> โอเคอีกฝ่ายก็เล่นอีวานะครับก็ดีแล้วนะครับถ่วงเวลากันไปนะเดี๋ยวเราจะมาดู Sudden Death กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคสำหรับสถานะที่ติดนะครับผมไม่ได้แก้เท่าไหร่นะคือมันเปลืองโทปาสนะครับผมก็เลยปล่อยๆมานะครับมาลองเล่นขำๆดูนะ ก็พวก ช็อตชามืนอะไรอย่างเงี้ยยังติดบ้างนะครับ แต่ว่ามีอีวานแก้ให้อยู่นะโอเค สวยครับ แล้วก็เกลลีดัสเนี่ยจริงๆใส่มาเป็นตัว damage เฉยๆนะครับไม่ได้ support ทีมเท่าไหร่นะอย่างอีวานเนี่ยจะมียกโล่ให้ทีมนะครับแก้สถานะกับเสกเลือดเทียมแล้วก็ลูดี้เนี่ยมีเพิ่มพลังป้องกันนะครับจะ buff กันอยู่นะแล้วก็ลดพลังโจมตีด้วยส่วนของฮายองกับคาเรนนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วมา support เนาะ โอเค จริงๆสามารถใส่เป็นปลาทองแทน เกลิดัสได้นะเพราะว่าเพลตันเนี่ยจะลดจุดอ่อน30นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วทีมของอีกฝ่ายเนี่ยจุดอ่อนจะน้อยกว่าค่า critical อยู่แล้วถ้าเราลดอัตราจุดอ่อนได้เนี่ยอาจจะช่วยให้เราโดน damage เบาลงได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่อารากอนมาลด critical เนี่ยอาจจะไม่ช่วยอะไรเพราะว่าค่า critical ของอีกฝ่ายเนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ติด death ตายเฉยเลยนะฮะ แหวน death เหรอเนี่ย Kris แหวน death เฉยเลยนะครับ
โอบกอดความมืด
โอ้ย death ทั้งทีม โอ้ยเวรกรรม
ขอให้
ไอ้บ้าเจอ death ตายเหรอวันนี้
ผู้ที่คิดแต่ต้อง
โอ้ยโดนซ้ำเข้าไปไม่ใช่แล้ว โอ้ยคารินชุบอีกรอบ
จงกลายเป็นเถ้าถ่าน
กัน death 12 turn หมดแล้วไงของเกลิดัสนะ
แสงของโลก
ไอเวนโดน death ตายหมดทีมไม่เอา
คำอวยพร
ไม่ใช่แล้ว
แห่งจักรพรรดินี
เรามารีวิวแบบถึกนะเราเฮ้อ รับได้ครับ เดี๋ยวฮายอนน่าจะฮิวแล้วช็อตนี้โอเคแก้ death ไปด้วยนะครับ
แสง เพื่อทุกคน
4,000 นะครับแล้วก็เด้งอีก 4,000 นะฮะแล้วก็เดี๋ยว turn หน้าจะเด้งอีก 4,000 นะครับเป็น 12,000 นะก็ ไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็พอเลี้ยงเลือดได้อยู่นะครับเพราะว่าเราโดนเบานะ
การเยียวยา
ฟึ้งฮิวขึ้นมา 8,000 นะครับเสกเลือดเทียมด้วยนะ ตอนนี้5นาทีกว่าแล้วนะครับน่าจะถึง Sudden Death นะในเกมนี้นะครับ อีกฝ่ายยังเหลือ4ตัวเลยนะโอเคเสียบเข้าไป จึ๊กเขาให้ ผมไม่ได้เน้นสถานะเท่าไหร่นะครับรูดี้ผมก็ไม่ได้ใส่ของ2 cri นะผมใส่2จุดอ่อนมานะครับเพื่อลด cooldown มากกว่านะครับ เน้นการลด cooldown มากกว่าสถานะนะ โอเค เพราะว่าเราใช้อีก skill หนึ่งเนี่ย มันจะลด cooldown ได้5วิครับ เวลามาขยับทีหนึ่งอ้อ10วิเพราะใส่2อันเนาะ ขยับทีหนึ่งมันจะลด cooldown ให้อีก skill หนึ่งนะครับ10วินาที ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ โอเค เกริลัสเล่นไปฮะ อันนี้ก็ต่อ damage ได้นิดนึงนะครับ
ผู้ที่คิดแต่ต้องโทสะข้า
โอ้โดนลินเป่าอีกแล้ว แต่ไหวอยู่แหละ โอเค ติดบล็อกฮะ
การปลอบประโลมแห่งแสง
โอเคฮิลครับ อีก 12,000
เพื่อทุกคน นี่คือองค์กร
อันนี้เราเริ่มหลังด้วยนะ ผมไม่ได้ใส่ตัว
นี
speed มานะครับ
ลงต่อหน้าข้า
โดนเปิดก่อนนะทีมเนี้ย เอ้ย รูดี้ตาย ไม่เป็นไร ชุบขึ้นมา
ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับท่าน
ฟึงนะฮะ เฮ้ย แต่แย่แล้ว รู้สึกว่าอีกฝ่ายเหลือเยอะเกินไป เดี๋ยวตอน Sudden Death เราน่าจะไม่ไหวแน่เลย
ขอมอบการเยียวยาให้ท่าน
โอ้ยติด death อีกแล้ว heal ขึ้นมานะครับ โอเค
ไม่มีทางหรอก ที่จะมีใครขวาง
อีวานต้องยกโล่หน่อยแล้วล่ะ
นี้ได้นะ
เพื่อนติดช็อตหมดแล้วเนี่ย
ฉันจะจบมันด้วยสิ่งนี้
โอเค สวยนะครับ อีวานยังเลือดเต็มอยู่เลยนะ มี heal นะครับ อีวาน จริงๆ ถ้าเกิดผมมีไฟบล็อกที่สูงกว่านี้นะ ผมจะเปลี่ยนไปใส่เกราะเลือดนะเนี่ย จะได้แบบรีเลือดตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรอฮิวนะครับ อันนี้เราหวังกับฮิวมากไปหน่อยไง มันก็เลยแบบช้านะ3นาที58วินะครับ ติดได้ตายอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้โดนตีตายเหรอวะเนี่ย
ไปซะ
ไม่เป็นไร
พลังแห่งเทวทัต
กำแพงแถวหน้าเราแตกไปแล้วหนึ่งนะ cooldown ชุบอีก70 วินะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
โอเคฟื้นเลือดรูดี้มาก่อน
ผู้ที่คิดแต่ต้องโทษ
โอ้แย่แล้วรูดี้
จงหายไปซะ
เอ้ย ยัง
ข้าเพียงแค่ต้อง
เอ้าโดนสะท้อนตายไปอีกหนึ่งศพนะครับ โอเค
ท่าน
ศัตรูเหลืออีก3ตัวนะครับ อีก1นาทีนะครับ จะเจอ Sudden Death นะฮะ <laughs> โอ้ยโดน fix damage โหถ้าเกิดมีตัวโต้ลด cooldown จะแจ่มมากเลยเนี่ย ให้ตัวฮิวมันรัวกว่านี้นะ fix damage อีวานไปก่อนนะครับ 10,000นะฮะ ไอ้ติด stun ด้วยแจ่มมาถ่วงเวลาไปนะครับ เฮ้ยคิดอีกแล้ว โอ้ยบ้าแม่งเจอคิส เหลือ1นาทีฮะจะเจอ Sudden Death ครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> คือต้องเหงาขนาดไหนอะฮะผมถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้นะครับ อยากเห็น Sudden Death ไงนะฮะท่านผู้ชม โอเค ชุบมาแล้วนะ แล้วก็ฮิวมาแล้วด้วยนะครับ
ขอให้ปาฏิหาริย์
ชุบขึ้นมาก่อนนะฮะฟึ่งโอเคสวยแล้วก็เดี๋ยว turn หน้าเราจะฮิวนะครับ
ไม่มีทางหรอก ที่จะมีใครขวางวิถีอัศนีได้นะ
โอเค ฮิวขึ้นมานะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
โอ้ยคริสมันเล่นอีกแล้วเว้ย แต่เวลาติดแค่ death เดียวนะ
ขอมอบการเยียวยาให้ท่าน
heal ขึ้นมานะครับ heal ขึ้นมา เหลือ30วิครับจะเจอ Sudden Death แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะฮะว่า Sudden Death เวลาขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงฉากมันก็สวยอยู่นะ แต่ว่า damage ที่ขึ้นมาก็เจ็บอยู่อะนะฮะท่านผู้ชม จริงๆผมควรจะใส่เพิ่มอัตราออก skill ให้ฮายองนะให้มันออก skill บนบ่อยๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่มาเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าฮายอนมันไม่ค่อยเล่นนะ เราก็เลยโดน damage แบบเต็มที่นะครับไม่งั้นเราต้องโดนเบากว่านี้อ่ะพูดปุ๊บก็เล่นเลยโอเค2นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะ Sudden Death นะฮะ ปึ้งเอาอย่าง turn หน้าละมั้งงั้น เดี๋ยวเราดูฮะ เอ้ยอีวานแย่แล้ว
การปลอบประโลมแห่งแสง
อ๋อยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
เพื่อทุกคน
ทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ มาแล้ว Sudden Death นะครับ
จะจบมัน
Sudden Death นะครับมันจะบอกว่า โอ้โหหยุดไม่ได้ด้วยนะครับ เพิ่มความเสียหายนะครับของอัศวินในทีมศัตรูนะครับกับอัศวินในทีมเรานะครับให้เยอะขึ้นนะยิ่งเวลานานขึ้นมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเอ้ยตายหมดเลยบ้าเดี๋ยวดิ
ไม่มีทาง
เหลือลูกนี่ตัวเดียวเองอะไรวะ
ที่จะมีใครขวาง
กดดู skill แป๊บเดียวเองหายหมดแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูโอ้ยโดนช็อตเป็นหมื่นเลย เอาลูดี้เสียบเข้าไปครับ10,000ฮะ โอ้จาก20,000ไป40,000นะตอนแรกทิม20,000ใช่ไหมใส่อีวานนะครับ
ขอให้ปาฏิหาริย์เกิด
ชุบครับชุบขึ้นมานะครับจะไหวไหมอีกนาทีหนึ่งนะฮะ <laughs> หนีตายครับนี่คือช่วงหนีตายฮะ โอ้ย40,000โอ้ยอะไรเนี่ยตอนแรกตีเบาอยู่เลย อันนี้ขนาดอยู่ arena ระดับล่างๆนะยังโดนสับทีละ40,000เลย ฮิวฮิวฮิว
การปลอบประโลมแห่งแสง
อีก 50 วิครับ 50วิ
เพื่อทุกคน
<laughs> อะไรเนี่ยเอ้ยโอ้ยเป็นสีม่วงแล้วอย่างโหดเป็นสีม่วงแล้ว โอ้ย fix damage 60,000ไอ้บ้าเดี๋ยวใจเย็น
ให้ท่าน
เฮ้ยซวยหนีตายครับช่วงหนีตาย40วิฮะ
อย่าง
โอ้ยตายไปอีกตัวแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
ช่างอันตราย รับไปซะ
อะไรกันครับเนี่ยใช่ไหม <laughs> โอ้ยโดนปลาหอกแตกไอ้บ้าเดี๋ยวอย่าพึ่ง โอ้ยสะท้อนโอ้ยตายก็ได้โอ้ย20วิเองอ่ะ
ศรัทธาของฉัน
นะฮะอันนี้ก็คือ Sudden Death นะครับอันนี้ขนาด arena ล่างๆนะที่ผมของแน่นมากๆนะฮะ <laughs> เจอ Sudden Death เข้าไปก็ระเบิดนะครับตอนแรกก็ยืนมาเท่ๆอยู่นะเลี้ยงเลือดมันได้สบายๆนะครับ ถ้าไม่มี Sudden Death เนี่ยเมื่อกี้มันชนะชัวร์อยู่แล้วนะครับคือเล่นจนหมดเวลาเลยเราเลี้ยงเลือดได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราลองดูสักเกมแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ Sudden Death นะฮะ แต่ต้องผ่านไปนาทีแรกไปให้ได้ก่อนนะค่อยไปหนีตายกันนะครับ
เฮ้ย เขาเตรียมตัวเรียบร้อย
โอเคโดน debuff มานะครับลดเกราะเจอ Kris อีกแล้วว่ะโอ้โหเล่นยากอีกแล้ว คือเมื่อกี้เราตายเพราะโดน Kris Death ไปหลายทีด้วยนะมาเลยทีมแตกไง ท่านผู้ชม ก็อีวานไม่เล่นเหรออีวาน ปกติเห็นชอบยกโล่จะตายทีนี้ไม่ยกโล่เลยนะนั่นแหละสวยแก้ได้2สถานะเลย นะครับแจมแจม
รับไปซะ
เนี่ยหอกเบาๆโดนตอน Sudden Death ไปนี่ระเบิดหมดเลยไอ้บ้า โอเคเกริดัสต่อเลือดถ่วงเวลาไปก่อนนะครับแช่คงแช่แข็งมีอะไรใส่ไปให้หมดนะฮะ เอาทุบซ้ำด้วยนะครับอีกฝ่ายติดแข็ง2ตัวนะ น่าจะแรงอยู่ช็อตนี้ ตุ้มเข้าไปนะครับ
ฉันขอโทษ
100,000แล้วก็บึ้มซ้ำอีกทีหนึ่งไม่เห็นแรงเลยโถ่ ไม่ได้ใส่ของโจมตีมานะไม่ต้องแปลกใจแล้วเน้นถึกเน้นถึก เอาเดี๋ยวติดไฟหมดทีมปะเนี่ยไม่เป็นไรฮิวฮิวโอเค
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
เฮ้ย แวนมาใส่มาเพิ่ม damage อีกฮะ debuff เข้าไปนะครับ ตอนนี้ debuff ลดเกราะอะไรเยอะมากเลยนะ ถ้ามีตัวแก้สถานะเยอะๆในทีมมันจะดีมากเลย โอเคลดโจมไปนะครับสบายแล้วน่าจะยืนอีกสักแป๊บหนึ่งคริสเข้า under แล้วหรอโอเคสวยเลย จะได้ไม่ต้องไปเจอเดส late game นะเหนื่อย
มีคำว่าสิ้นหวัง
โอเคอีวานสับไปฮะ skill นี้ไม่แรงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ damage มานะใส่แต่เพิ่มป้องกันเพิ่มบล็อกนะครับไม่ต้องแปลกใจ โอเคลดโจมไปนะครับต่อเนื่องโอ้ตอนนี้ออก skill สวยนะครับ
มอบพลังให้แก่พวกเรา
เดี๋ยวต้องยื้อไปอีกสัก5 นาทีนะฮะ
ไม่มีทางหรอก
<laughs> ยังอีกนานนะครับ
ที่จะมีใครขวางวิถีอัศนีได้นะ การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
ฮิวเข้ามานะครับ เอา Kris ตายแล้วนะครับเราจะฮิวแรงขึ้นนะ
จง
เพราะว่าเมื่อกี้มี Kris ยืนอยู่มันลดฮิวนะครับแล้วก็ มีอันนี้เอาตอนนี้ไม่ได้เจอสัตว์เลี้ยงยูด้วยนะโอเคเราก็จะฮิวแรงกว่าตามเมื่อกี้หน่อยนะครับ เป็นฮายองฮิว 6,000 เนาะ6 38นะครับ 18,000 นะตามเมื่อกี้ฮิวได้ 12,000 นะครับ โอเค อ๋อตอนนี้เอ้ยงั้นแสดงว่า Kris มัน bug สินะ ตามเมื่อกี้เขาใช้ยูหรือใช้อีลีนวะไม่ได้มองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาใช้อีลีนนะแต่เราฮิวแรงขึ้นมาแค่ไม่กี่พันเองโอเคจาก 12,000 เป็น 18,000 เอา skill ติด cooldown หมดทุกตัวเลยเวรกรรมเยี่ยมนะครับฮายองทันไหม ไม่ทันนะฮะติด speed ไปแล้วเรียบร้อย โดนซ้ำ skill นั่นไงว่าแล้ว เอ้ยนี่มันลูดี้นี่หว่านึกว่าตัวอะไรปะโท นี่ลูดี้เหรอลูดี้
การปลอบประโลมแห่งแสง
ฮิวครับเกริดัสบาดเจ็บนะเกริดัสผมเพิ่ง40นะมันก็เลยแบบอ่อนแอหน่อยนะถ้าเป็นเกล50เนี่ยน่าจะยืนหน้ามึนเลยอ่ะผมว่านะโอเคฮิวไป 14,000 นะครับคารินนะ แรงอยู่ใช้ได้
มีใครขวางวิถีอัศนีได้นะ
โอเคติดช็อตไปต่อ ติดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับสถานะ ไม่ได้ปรับมาทุกตัวนะมันเปลืองนะผมนี่ไปหาโทปาสมารีลูกไฟก็แทบตายแล้วนะฮะ โอเคเรื่อยๆครับฮิวต่อฮะ
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
ไม่ใช่นี่ลดโจมตีโอเค แต่ลดแค่2 turn นะลดแป๊บเดียวเองนะครับ ยกโล่ต่อนะครับป้องกันกายภาพนะครับรูดี้อึดมาก ตานี้แข็งแกร่งขึ้นกว่าตาเมื่อกี้ฮะตาเมื่อกี้นี่เจอเดสนะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง
ตานี้น่าจะยื้อได้สบายอยู่นะฮะ
เพื่อทุกคน
โอเคฮิวเรื่อยๆครับ หลอดเขียวทุกตัวฮะ เกินครึ่งหลอดหมดนะครับ โดน debuff เพิ่มพลังโจมตีไปไม่เป็นไรนิดนึง ทนได้อยู่เขาไม่มี skill ใหญ่แล้วอ่ะ โอเค
ขอมอบการเยียวยาให้ท่าน
โอ้กรีดานี่เลือด เอาเลือดไม่ขึ้นเลยเว้ย
พลังแห่งเทวทัต
25,000นะครับหอกสายฟ้านะ ผมจะจำตัวเลขนี้ไว้ <laughs> โอเค เสียเข้าไปนะครับ ลองฮิวต่อครับฮิวเรื่อยๆนะฮะ โอเคต่อดีฝ่ายไปด้วยนะครับลดพลังโจมตีไปเอ้ยไม่ติดนี่ว่า
ไม่มีทางหรอก
โอ้มีโอกาสไม่ติดด้วยเหรอเนี่ย
ขวางวิถีอัคนีได้นะ
มีไม่ติดด้วยเหรอนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
การปลอบประโลมแห่งแสง
หรือมันไม่โดนซาฮาราฟ้าเมื่อกี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปย้อนหลังดูนะ โอเคลดโจมต่อนะครับฮายองทำงานดีมากตานี้นะฮะ
เรา ฉันจะทะลวงให้สิ้น
มาอีก2 นาทีนะครับหนีตายซาฮารานะฮะ
ขอมอบการเยียวยา
<laughs> แต่ซาฮารา skill มันเบาแล้วแหละ เอ้ยแต่ก็ พูดเป็นเล่นไปไม่ได้เนาะเมื่อกี้ไอรีนก็ skill ปาหอกเบาๆนะครับยังแตกเลยนะฮะ
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลง
เหมือน damage ขึ้นมาเท่าตัวเลยป้าจากปลาประมาณ 20,000 เป็น 40,000 เลยมั้ง อันนี้ปลา 25,000 ใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูนะว่าจะปลาเท่าไหร่นะ ถ้ามันยังไม่ตายนะเอ้ยมันมีเกิดนี่เดี๋ยวน่าจะอยู่ถึงอยู่แหละนะครับ โอเคซาฮาราก็แหวนอยู่ได้เอาฮิวเว้ยสู้เว้ยนะครับมา
การปลอบประโลมแห่งแสง
ถ้าผมเอาไปเล่นตรงช่วง 5,000 ผมว่าคงระเบิดไปนานแล้วนะทีมนี้นะ
รับไปซะ
<laughs> น่าจะยืนไม่ไหวนะครับ
แห่งเทวทัต
แต่ถ้าเกล50ก็น่าเล่นอยู่นะ จิ้มเข้าไปนะครับ
ฉันจะทะลวง
2 นาทีท่านผู้ชม
ไม่มีทางหรอก ที่จะมีใครขวางวิถีอัคนีได้นะ
โอเคติดช็อตไปไม่เป็นไรนะครับเรื่อยๆนะฮะ
ขอมอบการเยียวยา
damage 2ตัวนี้น่าจะกดผมไม่ลงนะหมายถึงตอนนี้นะ ยังไงก็คงกดไม่ลงหรอกนะครับเราเติมเลือดได้เรื่อยๆเพราะว่ารู้จัก damage แล้วเขาไม่สามารถฆ่าฮายองกับคารินผมได้นะ
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
เพราะว่าเรามีตัวล้างสถานะ 2ตัวนะครับมีอีวานกับฮายองนะเขา debuff มาผมก็ล้างได้เรื่อยๆนะครับโอเค อันนี้ลด heal นะลด heal ใช่ ไม่เป็นไรเราฮิวแถวหลังครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง
มา3 นาทีแล้ว
หัวของแกเป็นของฉัน
ดูซิว่า ถ้าเกิด Sudden Death แล้วผมโดน2ตัวนี้ ฆ่าตายนะ ไม่ต้องหวังอะไรเลยทีมถึกในอนาคตเนี่ย เพราะว่าเนี่ยปัจจัยตอนนี้คือผมของแน่นนะครับกรอบขัดเงาสีฟ้าหมดอีกฝ่ายเนี่ยของไม่สูงมากนะลูกไฟก็ไม่สูงนะครับลูกไฟแบบขั้น2มั้งใช่ไหมถ้าเกิดสามารถตบผมตายได้เนี่ย ก็ตามนั้นแหละฮะท่านผู้ชม
มัน
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะ
ฉันจะทะลวง
ตอนนี้คือเขาลดเลือดผมได้นิดหน่อยนะครับคือลดเลือดลูดี้ได้กับกิลลิดัสได้นิดนึงนะเพราะว่าผมรีเลือดขึ้นมาเต็มหลอดไม่ได้สักทีนะครับ
ไปซะ พลังแห่งเทวทัน
อาจารย์ปลาห่อมาแล้วครับจึ๊กๆเข้าไป 25,000 นะครับเท่าเดิมนะฮะ2ที 25,000 นะ
การปลอบประโลมแห่งแสง
20วิฮะ
คน
โดน debuff เอาลดฮิวไม่เป็นไร
ไม่มีทางหรอก
มายัง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ใครขวางวิถีอัคนี
เอ้ยแต่ถ้าเกิด Thunder Death แล้วคุณ skill หมดเดี๋ยวคุณโดนผมนะครับ
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือ
น่าจะจบ turn นี้แหละนะครับ อุ้ยแรง
ฉันจะทะลวงให้สิ้น
มา Sudden Death ขั้นหนึ่งฮะสีแดงมาแล้ว โอ้ยอย่างนี้ชนะแล้วอย่างนี้ <laughs> ตายวะเนี่ยโอ้โห
ฉันต้อง
ตายเรียบร้อยเลยเวรกรรมแตก
ฉันต้องปกป้อง
เอา จะหนีตายซะหน่อยเอ้าอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมงั้นถ้าเกิดเราเล่นทีมถึกใช่ไหมเราก็ยื้อเวลาให้มันเกิน5นาทีเว้ยอีกฝ่ายก็จะบาดเจ็บไป 2-3 ตัวแล้วแล้วถ้าเกิดเราถ่วงเวลามัน Sudden Death ได้เนี่ยเราก็จะมี damage ไงเราก็จะทุบทีม speed ตายไปเลยอะไรแบบนี้ป่ะ มันก็งั้นก็คงได้อยู่มั้งนะฮะ อ่ะมันรอดูอีกตาแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ดีนะ
เกมพลิกเฉยเลยเมื่อกี้นึกว่าแบบ Sudden Death จะได้หนีตายนะกลายเป็นว่าเราไปฆ่าเขาเฉยเลย เฮ้ย โหอุตส่าห์รอนะครับตั้ง10นาทีนะฮะ เดี๋ยวตานี้เรารอดีกว่านะครับเรื่อยๆเลยนะครับรอไปก่อนนะ โอเค ต่อเลือดไปก่อนฮะช่วงแรกก็ต่อเลือดไปก่อนนะ
ฉันจะจบสิ้นด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
โอเคกลับมาที่เกมกันนะครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่แล้วนะครับเพราะว่า
โลกสว่าง
damage ของอีกฝ่ายเนี่ยยังเยอะเหลือเกินนะครับเหลือ4ตัวเลยนะ ก็เลยเริ่มยืนกันไม่ไหวนะครับไม่รู้ว่าจะตั้งหลักทันก่อนหรือเปล่าฮายองต้อง heal แล้วล่ะช็อตนี้ไม่ไหวแล้วนะครับโอเค
การปลอบประโลมแห่งแสง
อันนี้น่าจะฟื้นตัวกลับมาได้ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูว่า Sudden Death เราจะรับ damage ไหวกันหรือเปล่านะ
ไม่มีทางหรอก
ตอนนี้เราโดนสลับแผนไปด้วยนะครับทำให้ formation ของเราเนี่ย มันเพี้ยนๆไปนะ กลายเป็นอีวานหน้า1นะครับแต่ว่าตัว heal เราจะอยู่หลัง4นะครับทำให้ heal เบาลงนะครับ โอเคตอนนี้เลือดเราเริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว
พลังแห่งเทว
นะครับ โดนปลาห่อนะครับดูที่ damage 23,000นะครับโอเค มาดูกันนะฮะลูดี้ยกโล่ไปก่อนนะครับเอาตัวรอดไปก่อนนะ เพิ่มป้องกันกายภาพนะครับแล้วก็ เมสนี้ยังไม่ตายนะครับโอ้โหยังลดบล็อกเราอยู่แล้วก็คอยป่วน damage เรานะ
จงหายไปในหมอก
อยากได้ heal อีกสักครั้งก่อนเข้า Sudden Death แต่สงสัยจะไม่ทันนะ15วิ
ด้วยปณิธานที่หลง
แย่แล้ว ซัดเข้าไปนะครับ Turn หน้านะครับ น่าจะเข้า Sudden Death แล้วนะฮะ ตอนนี้ skill damage ของมิสออกไปหมดแล้วนะครับ น่าจะเหลือกิลดิดัสและ
การถ่วงเวลาแห่งแสง
ถ้าจะแย่โอเคได้ heal ก่อน Sudden Death นะครับ
เพื่อทุกคน
heal 4,700นะครับ มา Sudden Death ขั้นหนึ่งฮะ แล้วก็โดนเปิดด้วยเกลิดัสนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเหลือ โอ้ย 130,000นี่มัน
อันตราย
damage แบบเหมือนตอนเล่นทีม speed ปกติ สวนกลับไปนะครับ บึ้มไป120,000เอาว่ะเอ้ย โดนสะท้อนตาย ไอ้บ้า เจอ damage ทีมถึงเข้าไปหน่อย120,000อีวานทุบมาโอ้โห60,000เดี๋ยว
ยังไม่พอ
ได้ข่าวว่าเป็น skill fix damage ไม่ใช่หรอ fix damage จิ้มเข้าไป50,000นะครับ fix damage รูดี้มันแค่10,000เดียวนะท่านผู้ชม เอ้ย fix damage 20,000นี่หว่า และอีก30,000นี่คือ damage รูดี้นะ
ของฉันคงยังไม่พอ
ทุบโอ้ย20,000นี่รู้สึกเหมือนทีม speed ตีกันเลยนะ ไม่ใช่ทีมถึกแล้ว โอ้ย อีวานยกโล่ถ่วงเวลาไว้ ตัว heal เราไม่ระเบิดภายในพริบตาเลยจะบ้าเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ เราจะแพ้ไม่ได้ โดนไฟเขาแค่ขั้น3เองหรือเปล่า ขั้น3เอ้ย Sudden ขั้น2มาแล้วท่านผู้ชม เรามี skill โจมตีเป็น skill ของอีวานะ เป็น fix damage 5,000นะผมจำไม่ผิดนะครับ จะได้ใช้ไหมเนี่ย fix damage 8,000นะ โจมตี 280%เขาหมด skill ป่ะ เขาหมด skill อ่ะขอใส่ก่อนนะฮะ มา เจอก็ให้ โอ้ย59,000นะครับ จาก 8,000นะฮะ fix damage 8,000นะครับ อีก50,000มาจากไหนครับ <laughs> เอ้ยอย่า สะท้อนตายแล้วน่ะ เออ เรียบร้อยนะครับอ่ะ โอเค
จะสามารถช่วยโลกได้
ประมาณนี้แล้วกันนะ ท่านผู้ชมก็ได้มาดูนะครับ Sudden Death เว้ย ไงเป็นบุญตาไหมท่านผู้ชมเคยเห็น Sudden Death กันหรือยังนะฮะ ก็เห็นเลยว่ามันเพิ่ม damage มาเยอะมากนะครับ จากที่ทีมเราอึดนะครับ คือของเราเนี่ย ฝั่งเราทีมถึกที่เป็นของค่อนข้างเต็มนะครับ ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยเป็นทีม speed damage ที่ของไม่ full นะครับ ลูกไฟไม่ full เลยนะ จากตอนแรกที่เรายืนสู้กันเดี๋ยวเรายืนรับ damage ถ่วงเวลาได้ กลายเป็นว่าเรายืนไม่ไหวเลยนะครับ แต่ว่าเราสามารถฆ่าเขาได้ก่อนเพราะว่าของ damage เราหนักไง เราก็เลยสามารถทุบเขาตายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของเท่ากันเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยล่ะท่านผู้ชมถ้าของเท่ากันเนี่ยเราระเบิดไปนานแล้วนะฮะ ไม่เหลือนะครับ ต่อให้เลี้ยงเลือดมาถึง 8 นาทีได้ พอเข้า Sudden Death ปุ๊บเราโดนสกิดทีเดียวน่าจะแตกหมดทีมนะฮะ แต่ถ้าเกิดอันนี้คือเราเริ่มหลังไง ถ้าเราสามารถบิวทีมให้เราเป็นเริ่มก่อนได้เนี่ย เราจะได้เข้า Sudden Death ก่อนเว้ยท่านผู้ชม เราอาจจะทำ damage ใส่ทีม speed ตายก่อนก็ได้นะ อันนี้ต้องลองดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Sudden Death นะครับ ก็อัดมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เพราะผมก็อยากเห็นด้วยว่า ตอนที่มันเกิด Sudden Death ขึ้นอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับก็ได้เห็นแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเปิดหามีเลียกับเกริดัสนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ถัดไปนะครับพฤหัสหน้าจะเป็นทารามิดอเวสนะครับ รอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ